สังคมมนุษย์ประมวลกฎหมายอาญาความหมายของกฎหมายอาญาความหมายของกฎหมายอาญาเป็นกฎหมายมหาชนประเภทวิธีสารบัญญัติได้แก่ประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายอื่นที่มีโทษทางอาญาซึ่งกำหนดว่าการกระทำผิดหรือการงดเว้นหรือละเว้นไม่กระทำการอย่างใดที่ถือว่าเป็นความผิดและกำหนดโทษหรือสภาพบังคับแก่ผู้ฝ่าฝืนเอาไว้สำหรับโทษทางอาญามี5สถานได้แก่ ระหารชีวิตจำคุกกักขังปรับและริบทรัพย์สินส่วนสภาพบังคับอื่นได้แก่การทำงานบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์แทนค่าปรับหลักกฎหมายอาญาหลักกฎหมายอาญาที่สำคัญเช่นหลักไม่มีความผิดและไม่มีโทษโดยไม่มีกฎหมายหลักการใช้กฎหมายในทางที่เป็นคุณหลักว่าบุคคลไม่ควรถูกลงโทษสองครั้งในความผิดเดียวกัน บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้ทำโดยเจตนาหรือกระทำโดยประมาทหรือกระทำโดยไม่มีเจตนาตามที่กฎหมายวันหยัดไว้โดยชัดแจ้งฐานความผิดที่สำคัญตามประมวลกฎหมายอาญาลักษณะความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชาอาณาจักรหมวดความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีรัฐท,ทายาตและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หมวดความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ ภายในราชอาณาจักรลักษณะความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายลักษณะความผิดเกี่ยวกับการปกครองหมวดความผิดต่อเจ้าพนักงานหมวดความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการลักษณะความผิดเกี่ยวกับการยุติธรรมหมวดความผิดต่อเจ้าพนักงานในการยุติธรรมหมวดความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมลักษณะความผิดเกี่ยวกับศาสนา ลักษณะความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชนลักษณะความผิดเกี่ยวกับการก่อให้เกิดพยันตรายต่อประชาชนลักษณะความผิดเกี่ยวกับการปลอมและการแปลงลักษณะความผิดเกี่ยวกับเพศลักษณะความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายหมวดความผิดต่อร่างกายหมวดความผิดฐานทำให้แท้งลูกลักษณะความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพและชื่อเสียง หมวดความผิดต่อเสรีภาพหมวดความผิดฐานหมิ่นประมาทลักษณะความผิดเกี่ยวกับทรัพย์หมวดความผิดฐานลักทรัพย์และวิ่งราวทรัพย์หมวดความผิดฐานก,กันโชครีดเอาทรัพย์ชิงทรัพย์และปล้นทรัพย์หมวดความผิดฐานชอ่อโกงหมวดความผิดฐานยักยอกหมวดความผิดฐานรับของโจรหมวดความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์หมวดความผิดฐานบุกรุก